Lite Extra Max Lite Extra Max Lite Extra Max เฮ้ย Lite Extra Max Lite Extra Max ละ
เป็นไรเนี่ยท่องอะไรคนเดียว
ช่วยวิวด้วยวิวเลือกไม่ถูกอ่ะ
ไหนเล่ามาดิ
ก็เนี่ยวิววางแผนจะเซอร์ไพรส์จองตั๋วเครื่องบินนกแอร์ไปรำลึกความหลังทริปที่เราเจอกันน่ะแต่ยังเลือกไม่ถูกเลยว่าจะจองแบบไหนระหว่างนก Lite นก Extra หรือว่านก Max
ไม่สะพายละมีอะไรว่ามา
แบบแรกนก Lite สายเบาไปชิวๆใช้กระเป๋าใบน้อยถือหิ้วขึ้นเครื่องได้ตั้งเจ็ดกิโลเดินตัวปิวไม่เสียเวลาโหลดลงเครื่องปุ๊บเราก็เที่ยวต่อได้เลยราคาก็เบาๆอย่างชิล
อ่ะแล้วแบบที่สองอ่ะ
แบบที่สองนก Extra เอาใจสายขนจัดเต็มได้เลยไม่ว่าจะเป็นพ็อปเสื้อผ้าหน้าผมหรืออุปกรณ์การเที่ยวก็ขนไปได้เลยเพราะว่าโหลดกระเป๋าฟรีตั้งสิบห้ากิโลแถมเลือกที่นั่งได้อย่างว้าว แบบสุดท้ายนก Max เอาใจสายแบกแบบสบายเต็ม max จัดเต็มให้ทุกอย่างตั้งแต่โหลดฟรีกระเป๋า ยี่สิบห้า กิโลเลือกที่นั่งก็ได้รอขึ้นเครื่องชิวๆได้ที่นกแอร์เล้าและไม่ต้องกลัวหิวระหว่างทางเพราะเสิร์ฟอาหารอุ่นร้อนอย่างดีบนเครื่องอู้ฟู่เต็ม max กันไปเลย แบบไหนดีอะ
โอ้ยสบายเลือกง่ายจิ๊บจิ๊บ
จิ๊บจิ๊บ
ทริประลึกความหลัง
อืม
ต้องขนเซิร์ฟเสื้อผ้าหน้าผม
อื
ต้องมีที่นั่งรอขึ้นเครื่อง
ม อืม
อยากนั่งริมหน้าต่าง
อืม
กลัวหิวบนเครื่อง
อืม
ขากลับต้องซื้อของกลับบ้านทริประลึกความหวานทั้งที นกแม็กไปเลย
สายเปย์นะเนี่ย
นกแอร์ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม